เมนูทอดปลาส้มกินข้าวแลงนี่ เนี่ยพี่น้องปลาส้มสองตัว บ่มีหยังมากมายพี่น้อง ทอดปลาส้ม นี่พี่น้อง สองตัว ปลาส้มใหม่ๆพี่น้อง ไปทอดแบบไหนได้ทอดติดกระทะบ่พี่น้องนะรอเบิ่งพี่น้อง นะสิพลิกแล้วพี่น้องลองพลิกเบิ่งกันนะ ทอดไปได้ติดกระทะแบบนั้นเลย ไอ้ปลาส้มนี่ หนังถลอกออกเบิดพี่น้อง เอามือเดียว เนี่ยพี่น้อง ตัวนี้งามอยู่ อีกตัวนั้น นะ หนังลอกเบิดพี่น้อง ตัวนี้ก็ไข่อยู่ตัวนั้นหนังลอกออกเบิดพี่น้อง โอ้ ฝีมือบ่มีนี่พี่น้อง โอ้ ฝีมือบ่ดี นี่แหละได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง หนังลอกเบิด บ่คือ เฮ็ดไปได้หนังลอกบัดนั้น นี่แหละพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องโอเคพี่น้อง ทอดปลาส้ม กินกับข้าวกันนะพี่น้องนี่แหละ ทอดมีฝีมือได้แค่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สุดยอดแล้ว